ครับทุกคนก็ ตัดมาที่บ้านพักอีกครั้งนะครับ ก็จากที่เมื่อกี้รับเราไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ว่ากอนะครับ แล้วระหว่างเดินทางกลับเนี่ยอยู่ๆฝนก็ตกนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ลุยฝนมาเลย เพราะว่ายังไงเราต้องกลับมาเอาของเราที่บ้านพักนะครับ มาเช็คเอาท์ออกนะครับ เพื่อจะไปอีกอ่าวหนึ่งก็คืออ่าวน้อยนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าทางบ้านพักเนี่ยคืออยู่ระหว่างกลาง อ่าวน้อยกับอ่าวประจวบพอดีนะครับ คือเมื่อเช้าผมเลยเลือกไปที่ทางอ่าวมะนาวก่อนไปทางนู้นก่อนแล้วถึงจะกลับมาทางนี้เพราะว่ายังไงเราต้องกลับที่บ้านพักอยู่แล้ว ก็ยังไงผมฝากอีกหนึ่งบ้านพักด้วยนะครับ ทุกคนราคาประหยัดนะสำหรับคนที่เป็นเที่ยวคนเดียวหรือว่ามาเที่ยวกับแฟนอย่างเงี้ยก็ได้หรือมากับครอบครัวก็ได้นะคือที่บ้านพักรักธรรมชาติที่นี่นะคือละสามร้อยห้าสิบบาทเองทุกคนถูกมากแล้วก็ พี่เจ้าของใจดีมากเพราะว่าเมื่อกี้หลังจากที่ผมออกจากว่ากองบอกว่าพี่เฮ้ยผมติดฝนลุยฝนมาเลยอาจจะเลทเวลาหน่อยนะพี่เจ้าของบอกว่าเต็มที่เลยน้องมาได้เลยคือแบบก็แบบโหใจดีมากทุกคนต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่นี่นะครับบ้านพักรักธรรมชาตินะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับอีกอ่าวหนึ่งครับที่อ่าวน้อยครับซึ่งประจวบคีรีขันธ์เนี่ยคือที่เขาขึ้นชื่อว่าเมืองสามอ่าวก็จะมีเป็นอ่าวประจวบอ่าวมะนาวแล้วก็อ่าวน้อย ซึ่งผมพาทุกคนไปที่สองอ่าวแล้วเหลืออีกหนึ่งอ่าวก็คืออ่าวน้อยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อ่าวน้อยกันต่อครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกับถนนคนเดินของประจวบด้วยวันนี้ไปครับ ครับทุกคนก็ระหว่างจะไปอ่าวน้อยนะผมก็เจออีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากเลยไม่แวะไม่ได้เลยฮะวนอุทยานเขาตาม่องล่ายแต่ก่อนที่จะถึงเตาตาม่องล่ายนะจุดนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับทุกคน ก็คือธนาคารปูครับ ก็อยากเก็บมาฝากทุกคนเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากเลยนะทุกคนเขาเรียกว่าคืนชีวิตสู่ทะเลนะฮะก็ธนาคารปู ชุมชนม่องล่ายอ่า พอดีพี่ผมเห็นเจ้าหน้าที่เขาอยู่พอดีนะ ก็เลยจอดรถเผื่อเราจะได้ข้อมูลสาระสำคัญเนาะ ให้กับคนที่อยากจะมาเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวที่ชอบในไลฟ์สไตล์แบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาหน่อยพี่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ อ่าอันนี้ธนาคารปูชุมชนม่องล่ายอ่าอันนี้พี่อะไรครับ
ใช่ อ่าชื่อบุญส่งครับ
พี่บุญทรงโครงการนี้ทำมานานยังครับผม
อ่าทำมายี่สิบห้าปีแล้วครับ
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ใช่ครับเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็
โอ้โห ครับ
เป็นแหล่งดูงานของนักศึกษาหัวชอจะมาอยู่ประจำ
เอามาประจำประจำเลย
ใช่ครับเดี๋ยววันที่สี่เนี่ยครับสี่ตุลาเนี่ยจะมาอีก
โอ้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง
อ่า
ปู
เรื่องโปแล้วก็พิธีชุมชน
วิถีชุมชน
ใช่ครับแล้วเราก็ปล่อยสังวันที่ยี่สิบสี่ตุลาเราก็จะปล่อยสัง
อ๋อ
ปล่อยสังบ้านป่าเพื่อเพื่อเป็นที่สัตว์น้ำไวออนได้อยู่
อ๋อครับอันนี้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ไงอ่ะพี่
ก็จากชุมชนรวมตัวกัน อืมแล้วก็เราทำกันมาโดยชุมชนทำกันเอง
อืม ครับ
ในตอนนี้ก็เริ่มมีหน่วยงานเข้ามาช่วยช่วยเหลือมั้ง
อืม พี่บุญส่งก็เป็นผู้ดูแลเลยตรงนี้
ใช่ครับเป็นผู้ดูแลพร้อมกับอ่าพี่จำเริญเป็นหัวหน้ากลุ่ม
อ๋อปูม้าเนี่ยปล่อยบ่อยไหมพี่
อ่าเราปล่อยเกือบทุกวันครับ
เกือบทุกวันนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าชาวเรือได้มาเนี่ยเราก็ จะให้ เราไม่จำกัดว่าจะกี่แม่
ครับ
แล้วแต่เขาจะจิตอาสาเหมือนกับว่าเอามาให้เรา
อืมครับ
ตัวลูกปูเราก็จะปล่อยลงทะเลแต่ว่าแม่ปูเราก็ไปขายเป็นค่าน้ำค่าไฟของธนาคารปู
อืม
แล้วหนึ่งแม่เนี่ยถ้าว่าเป็นแม่ไซส์กระดอง
ครับ
อ่าเจ็ดเซนขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่ที่สามแสนถึงเจ็ดแสนตัว
โอ้
ถ้าว่าเป็นเจ็ดเซน ก็จะเป็นเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านตัวแต่ว่า
ครับ
ได้แล้วมันจะเป็นศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สามถึงศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ที่รอด
โอ้ ครับผมก็ถือว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประจวบเลยเนาะพี่
อ่าใช่ครับ
ที่เที่ยวได้แล้วก็ได้ความรู้ด้วย
เชื่อได้ ใช่ครับ
นะฮะอย่างท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับมานักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมาปล่อยลูกปูได้
อ๋ออ่าเดี๋ยวผมถามเผื่อนักท่องเที่ยวหน่อยที่ดูคลิปนี้เนาะสมมุติถ้าเราอยากจะมาปล่อยลูกปูเนี่ยพี่มีการโพสต์ผ่านทางสื่อต่างๆล่วงหน้าก่อนไหมหรือว่าสามารถที่จะเข้ามาได้ทุกเช้าเลย
อ่า ถ้าจริงๆแล้วโทรมาก่อนบางครั้งบางบางบางครั้งเราไม่มีลูกปูเพราะว่าเราก็จะได้บอกว่า
อืม
ไม่ต้องมาเพื่อไม่ไม่เสียเวลา
ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับพี่
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
หนึ่งห้าสองแปดศูนย์สองห้า
ครับ พี่บุญส่งเลยนะครับ
อ่าพี่บุญส่งครับ
ครับผมก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่ดูคลิปนี้หรือว่าใครอยากจะมาปล่อยปูเนาะสำหรับคนที่ชอบในวิถีแบบเนี้ยการรักสัตว์นะอยากคืนชีวิตสัตว์สู่ทะเล
ใช่
อ่ามาได้นะอันนี้คือ
อันนี้นี่คือลูกลูกปูครับ
ที่ตักขึ้นมานี่หมดเลยเหรอพี่
ลูกปู ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องปล่อยด้วย
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้เราก็จะลงมาปล่อยแล้ว
เจ๋วมากอันนี้คร่าวๆมองด้วยสายตาประมาณกี่ตัวพี่
อ่าอันนี้ประมาณ น่าจะอยู่ที่หมื่นหมื่นตัว
หมื่นเลยอะพี่
ใช่ครับ
โอ้ย เท่ากับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเรา คืนสู่ทะเลเยอะมากเนาะ
อ่าอันนี้แม่กระแดะกระดองเจ็ดเซน แม่เนี้ยมีแสนตัวเอ้ยล้านตัว
อืม
ที่เราจะปล่อยวันเนี้ย
อืม ครับ โอ้
ล้านตัวน่าเปอร์เซ็นต์รอดเราตีเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเขาอยู่ที่ สามถึงห้าพันตัว
อืมครับแล้วสถานที่ปล่อยตรงไหนพี่
จะเราปล่อยลงลงบ่อได้ครับแล้วก็จะมีสายไว้นู่น
อ๋อ อ๋อนักท่องเที่ยวไม่ต้องเดินไปเหมือนปล่อยเต่าด้วยไหม
ไม่ต้องครับเราเราปล่อยนี่เราลงนู่นเราใช้น้ำไล่ลงไปครับ
เดิน อ๋อ
เพราะลูกปูก็เป็นสัตว์ที่เกาะ
เพราะ อืมครับ
เจออะไรปั๊บก็เกาะปั๊บอันนี้อันนี้น้อยนิดนึงอ่า
อ๋อครับอืม โอเคแล้วที่ชุมชนม่องลายหรือธนาคารปูตัวเนี้ยครับมีเป็นเพจ
ครับ
Facebook มีเป็นสื่อออนไลน์ไหมครับ
อ่ามีมีเพจ ของธนาคารปูม่วงล่าง
อ๋อก็สามารถไปสอบถามได้หรือก็ติดตามข่าวสารได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ที่แม่ที่เคลียร์ใครแล้ว
โอ้ใหญ่มาก
กระดองฮาราเลียครับเจ็ดแสนหนึ่งล้านตัวเพื่อเป็นลูกเลย
ครับ โอ้ สุดยอดมากทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับ ของ ธนาคารปูม้าม่องล่ายจังหวัดประจวบเนาะอันนี้คือการปล่อยลูกปูแล้วนะครับทุกคนลูกปูอยู่ในถังใช่ไหมพี่
ใช่
เราเทได้เลย
น้องน้องก็ฟังมันเทได้
ทำนี้ด้วยนะพี่ได้นะครับทุกคน
ระวังต้องจะไม่โอ้มันจะรั่วเองครับต้องต้องไม่โดน
ครับครับ ถังนี้ประมาณกี่ตัวพี่
ประมาณล้าน
ประมาณล้านตัว
ใช่
ทุกคนวันนี้ผมมาปล่อยปูมาล้านตัวนะที่ม่องล่ายนะ มันมันจะกระเซ็นออกไหมลูกปูอ่ะ
ก็มีมั่ง
เราก็เทให้ระวังใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเลยครับสำหรับ สายคาเฟ่นะสายกางเต็นท์นะฮะหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปนะก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่ฮะก็มีข้างแว่นถิ่นใต้ด้วยนะครับเป็นอันนี้อาจจะย้อนแสงแล้วมองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะเป็นภาพนิ่งประกบไปให้นะทุกคนเนาะอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเที่ยวด้านในครับทุกคน ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยที่แบบที่ search หาเที่ยวประจวบเที่ยวที่ไหนดีที่นี่ก็ติดหนึ่งในนั้นนะครับทุกคนวนอุทยานเขาตาม่องล่ายเดี๋ยวเราไปเดินเล่นด้านในกันครับ ใครเคยมาเที่ยวที่นี่คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันทุกคนรู้สึกว่าการเที่ยวครั้งนี้มันก็สนุกมากๆครับเพราะว่าหลายๆที่ที่เราไปอ่ะคือเราไม่เคยไปเลย ครั้งแรกทั้งหมดนะฮะ อันนี้จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ เป็นร้านค้าสวัสดิการสถานที่กางเต็นท์จุดชมวิวอ่าเส้นทางเดินธรรมชาติ นะฮะ อ๋ออันนี้เป็นร้านค้า ชุมชนด้วยนะฮะ อ๋อนั่งชมวิวได้นะทุกคน เจ๋วมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่สวยมากครับทุกคน นะฮะ เรานั่งสั่งอาหารเครื่องดื่มนะครับนั่งชมวิวอ่าวเขาตาม่องล่ายลงไปถึงนู่นเลยครับอ่าวประจวบทางด้านนู้นนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นทางไปร้านแคมปิ้งด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงนี้กันนะครับทุกคนโอ้มีห้องน้ำแล้วก็จุดล้างจานจุดล้างโคลนด้วยโอ้ดีมากครับทุกคน เป็นร้านอาหารนะฮะจุดชมวิว ลานกลางเต็นท์อ่า อันนี้เป็นเต็นท์อุทยาน นะ บรรยากาศดีอะ ตัวไม่เหนียวเลยครับทุกคน ช่วงที่ผมมาคือเป็นช่วงของ เดือนกันยานะฮะ มีฝนลงมาบ้างแต่มันเหมือนตกไม่ทั่วฟ้าอะครับทุกคน มันตกแป๊บๆนึงครึ่งชั่วโมงก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยหลังจากหยุดปุ๊บโอ้ลมเย็นมาก อากาศไม่ร้อนเลยครับการเที่ยวทริปนี้ที่ประจวบนะฮะ อันนี้จะมีระวังเปลือกหอยบาดอ๋อจะเป็นหินหอย หอย อืม อืมแจ๋วว่ะ ดูสิครับเป็นลานกลางเต็นท์แต่ละมุมแต่ละมุมอืม เฟี้ยวมากเลยอ่ะ ครับ บรรยากาศริมทะเลครับ กางเต็นท์นะฮะหันหน้าลงทะเลโอ้ ดีอ่ะ ที่วนอุทยานเขาตาม่องล่ายนะทุกคน ผมก็เพิ่งจะได้ยินตอนมาประจวบนั่นแหละครับ อุ้ยอันนี้แจ๋วว่ะทุกคนนี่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 มุมนี้เลยมุมนี้เลย ผมว่าสาวๆชอบมากสายเซลฟี่ถ่ายถ่ายรูปเนี่ยเนี่ยครับมุมเนี้ยวิแจ๋วว่ะ เนี่ยฮะคล้ายๆกับเกาะอะไรนะทางทางธนบุรีอ่ะ นั่นแหละ อ่า มันมีซุ้มเจ้าหน้าที่นะฮะ ถึงแล้วฮะทุกคนอ่าวน้อยฮะ จะเป็น วัดติดทะเลเลยนะครับ โอ้ เป็นแบบ อ่าหาดวิถี ชาวประมงอะนะทุกคนเนาะ อ่าวน้อยนะฮะ ถึงแล้วครับวัดอ่าวน้อยนะทุกคน อืม สวยงามมากครับ อันนี้จะเป็นโบสถ์ไม้สักนะฮะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดประจวบนะครับวัด เขาน้อยนะครับวันนี้เรามาช้าทุกคนไม่ทันครับ ถึง ห้าโมงพอดีเป๊ะเลยครับ โบสถ์ปิดนะครับ เราไปอยู่ตรงธนาคารปูกับเขาตาม่องได้จนเพลินนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราถือว่าคลิปนี้เนาะผมมาชี้เป้าให้กับทุกคนเนาะที่มีแผนที่จะมาเที่ยวจังหวัดประจวบนะครับได้มาเที่ยวเนาะอีกหนึ่งวัดสำคัญของ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะครับก็คือวัดเขาน้อยครับที่เป็นโบสถ์ ไม้สักเก่าแก่ ครับแห่งนี้นะครับเนี่ยสวยมากนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมถาม แม่ค้านะฮะเขาบอกว่ามาวัดอ่าวน้อยเนี่ย คุณจะต้องไปตรงนู้นเลย ถ้ำพระนอนนะฮะเดินขึ้นเขาไปตรงนู้นนะฮะประมาณ สองร้อยเมตรแต่เขาบอกว่า ไม่สูงเท่ากับเขาช่องกระจกนะ วันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้พาทุกคนขึ้นไปบริเวณถ้ำพระนอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวที่ ถนนคนเดิน สะพานสลายวิถีนะฮะที่ตัวเมืองประจวบที่เป็นถนนคนเดินที่ยาวที่สุด นะฮะในจังหวัดประจวบนะครับที่เลียบชายทะเลไปเลยนะครับทุกคน วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่ติดกับ เขานะครับนะฮะ ก็เป็นหนึ่งวัดที่สวยงามเลยครับทุกคน เสียดายมากครับมาถึงห้าโมงพอดีเลย แต่ก็ยังดีครับได้เห็นโบสถ์ไม้สักแห่งนี้ครับ ทริปนี้นะทุกคนง่ายๆเลยครับนั่งรถไฟมาเที่ยวนะฮะแล้วก็เรามาเช่ารถหนึ่งคันเนาะเป็นรถคู่ใจเราเที่ยวประจวบเนี่ยสองวันอะไม่หมดเนาะก็พี่เกบอกว่าต้องอยู่ยาวๆได้เลย
ครับผม
ที่ประจวบนะครับก็วันนี้นะฮะทุกคนผมชี้เป้าเลยครับสำหรับรถเช่านะที่จังหวัดประจวบครับร้านนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถโทรหาพี่เกมได้นะครับบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพี่
ได้ครับ รับ ใช่ครับรับรถได้หมด
อันนี้เราอยู่ถนน
ถนนสู้ศึกครับ
ถนนสู้ศึกการิมทะเลประจวบนะพี่เนาะ
ครับผม
ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวประจวบแล้วอยากได้รถมอเตอร์ไซค์เป็นรถคู่ใจนะเช่าเที่ยวประจวบสนุกแน่นอนทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับ ครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สะพานสลายวิถีนะครับหรือถนนคนเดินริมทะเลประจวบนะครับต้องบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวเลยครับที่นี่เขาก็จะมีวันศุกร์และวันเสาร์นะ แล้วก็ตอนนี้ คือคืนมากนะช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะก็จะเป็นที่สุดท้ายนะที่เราเที่ยวในทริปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินเล่น ในตลาดเนาะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีของอะไรน่ากินบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมกันครับทุกคน เดินขึ้นมาทางนี้นะทุกคนก็มีของกินแล้วก็จะมีเป็นร้าน gift shop ร้านกระเป๋าร้านเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะผมอาจจะพาทุกคนเที่ยวไม่หมดนะครับ ก็จะเก็บเป็นแบบช่วงๆให้ทุกคนได้ชมกันนะทุกคน เราไปดูซอยอื่นกันว่า เขาจะมีแค่สองซอยแหละแต่ละซอยมันยาวมากนะ ทั้งของจงของกินเยอะมากนะ จริงๆมีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะทุกคนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านนี้น่ากินอ่ะทุกคนผมชอบด้วยนะ ขนมตาล
ได้ได้
ท่าน
ได้ครับ
ขายยังไงครับ
ชิ้นละสองบาท
ชิ้นละสองบาท
สองบาทไม่มีมีหนึ่งเดียวนี่แหละครับบอกกันเลยเปอร์เซ็นต์ด้วยร้านอัจฉริยะเกินร้อยด้วย
ถูกมากทุกคน ร้านนี้เลยนะ
ไม่มีใครนะครับ
สักของที่สามร้อยยอดแล้วครับ
ไปสามยอดครับ
เฮ้ยของโปรดเลยผมชอบกินมาก
นี่อัจฉริยะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์สามสิบนะครับ
ขนมตาล ครับ เดี๋ยวเราจัดสักหน่อยหนึ่ง
นี่ถึงประจวบแล้วครับ
นี่มาถึงก็จบแน่นอน
นี่แหละของประจวบครับ
ที่นี่ของกินเยอะมากนะครับ ตลาดยามเย็นเราก็ได้เนี่ยของชอบเลยครับข้าวผัดปูนะฮะไม่แพงครับทุกคน แล้วก็เป็นน้ำตาลสดแล้วก็ขนมตาลเนี่ยฮะแล้วก็มานั่งกินได้นะครับเขามีที่นั่งให้เลือกกินเยอะแยะเลยนะครับเราจะนั่งตรงไหนก็ได้ชมวิวริมทะเล แล้วก็วันนี้อากาศดีด้วยนะครับฝนไม่ตก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนั่งรถไฟมาเที่ยวประจวบสองวันหนึ่งคืนนะครับ แบบเต็มอิ่มสนุกมากทุกคนเช่ารถสักหนึ่งคันนะ เราเที่ยวได้ สามอ่าวเลยแหละครับ ก็ถ้ามาประจวบเนาะต้องเที่ยวสามอ่าวครับว่าเขาเป็นเมืองสามอ่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าวนาวอ่าวประจวบแล้วก็อ่าวน้อยนะครับ ทุกคนก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สนับสนุนผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปหน้านะครับผมก๊อทวัยรุ่นบ้านแพ้วจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกติดตามได้ที่ YouTube วัยรุ่นบ้านแพ้ว Facebook วัยรุ่นบ้านแพ้วและ TikTok วัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายประจวบสนุกมาก